สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวนะคะกระติกน้ำของ 7-Eleven นะคะที่ใช้สแตมป์แลกเพียง99 ดวงบวกเงินอีก1 บาทนะคะ สำหรับวันที่ไปจองเนี่ยวันที่ไปแลกเนี่ยก็คือคิดว่าได้ของเลยแต่ที่ไหนได้เขาออกเป็นใบเสร็จนะคะ แล้วเขาก็จะระบุวันที่จะต้องมารับตัวนี้ซึ่งอันนี้เรารอประมาณ16-17 วันเลยค่ะตัวนี้ นี่ น่ารักอ่ะแค่ข้างนอกมาเรามาแกะกันเลย แกะก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แตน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 วิ่ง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 ใหญ่มากตัวนี้ โหยได้กินใหม่ไหมคะทุกคนอยากให้ได้กิน นี่กินใหม่กินใหม่ เห็นไหมเนาะอันนี้เป็นลายนะคะน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูลายเรื่อยๆรอบกระติกเลย น่ารักเนาะลายแบบสมกับที่เรารอคอยมาตั้ง17 วันนะคะบางคนโชคดีก็ 2-3 วันเขาก็โทรมาแล้วนี่ไม่โทรมาเลย17ก็ต้องไปรับตามกำหนดเป๊ะๆ ดูข้างในหนามากอะบอกเลย ข้างในหนาอันนี้ก้นของกระติก มีสัญลักษณ์เซเว่นด้วย ถือว่าตัวนี้ใหญ่มากจริงๆดูดิ ใหญ่สุดๆอ่ะแล้วแถมเก็บความเย็นได้8 ชั่วโมงมั้งเท่าอันที่เซเว่นเขาบอกมานะคะ น่าจะ8 ชั่วโมงถ้าจำไม่ผิด ยังไงก็วันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับการรีวิวกระติกบ๊ายบาย